เด็กไทยหัวใจโขน ช่วงที่แล้วน้องๆฝึกซ้อมในตอนกองทัพพระรามเดินทางมาส่งน้ำตอนนี้ก็ถึงคราวที่จะต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงจากหนุกหนานและอิงกี้เป็นอมยิ้มและภูริศครับ
ผมได้รับเลือกเป็นพระรามครับ ผมรู้สึกภาคภูมิใจครับ
ก็ได้รับบทเป็นพระลักษณ์ครับ ตอนที่เห็นสีดานอนตายลอยน้ำมาครับเป็นบทโศก ตีความของตัวละครนะคะเราต้องคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้เจอพี่สะใภ้ของเราเป็นเวลา สิบสี่ ปี แล้วเราก็เห็นพี่สะใภ้นอนตายลอยน้ำมาเราก็ต้องเสียใจแบบมากๆครับ
ถ้ายากที่สุดบทโกรธครับ ก็คือเป็นพระรามที่ไบโพล่าก็คือต้องเปลี่ยนอารมณ์แบบกระชั้นชิดเลยก็คือจากโศกมาโกรธ แล้วโกรธก็มาโศกอีก
นี้อมยิ้มเนี่ยพอรับบทที่พระรามที่มันจะต้องมาพบว่านางสีดาซึ่งเป็นเมียตัวเองเนี่ย ตายลอยน้ำมาเนี่ยความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยมันมีมากขึ้นเขาไม่สามารถที่จะเค้นความที่เศร้าโศกเสียใจมากๆที่มาเห็นเมียตัวเองตายเนี่ยเขายังเขายังถ่ายทอดมาไม่ถึง
เรื่องของการติดในฉากนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราน่าจะยังไม่ไม่ชำนาญพอแต่เราสามารถแก้ไขปรับปรุงได้ครับ ถ้าเราพยายามพอ
ก็คือเล่นคู่กับพี่อมยิ้มในบทนี้เราต้องรับส่งกันในเรื่องของจังหวะครับในการเข้าม่าน เพราะว่าเข้าม่านเนี่ยถ้าพี่อมยิ้มเขาไปช้ากว่าเรา เราก็ต้องทำยังไงให้เราเข้าลายกับเขาในท่าที่สามแบบพอดีครับ
ได้คัดเลือกเป็นหนุมานครับ เป็นทหารเอกของพระรามครับ ฉากนางร้อยครับ มันทำหลายอารมณ์ครับ แบบโกรธกลัวเศร้าครับ แล้วก็สงสัย มันยากก็ตรงแบบ เราสิทำได้บ่แบบอารมณ์โกรธอาจจะโกรธบ่พอครับ อารมณ์เศร้าก็เศร้าบ่พอกลัวก็กลัวบ่พอครับ
คนที่ลงไปโค้ชหนักๆคือครูโพกครูโพกก็จะพยายามอธิบายสังเกตแล้วก็จะบอก ทุกช่วงของท่ารำคำร้องว่าตรงนี้เริ่มมีอาการยังไงตรงนี้ทำท่า ตรงไหนหนักตรงไหนเบา
ก็ตอนหมอบอะครับ ครูเขาก็แก้ครับ ตอนแรกเรา มันต้องเอามือมาวางตรงหน้าขาครับ แต่ผมเอามือไปวางตรงเข่าครับ ครูเลยแก้ให้ครับ ตอน ยีนขวัญอ่อนครับ เออตอนข้านผมมันกระตุกอะครับ ขามันต้องแบบ เออช้าๆครับ ไม่ต้องกระตุกขาครับ ตอนนั้นผมขวัญอ่อนอยู่แล้ว ผมก็เจ็บเข่าครับ มันถลอกครับ
หนูรับบทเป็นสีดาตอนนางลอยค่ะ ครูก็ให้ซ้อมนอนเงี้ยค่ะ ประมาณ แปดถึงเก้า นาที นอนแบบให้เอาฝ่ามือค่ะไว้หลังหูเท่านั้นค่ะ ห้ามให้นิ้วทั้งสี่นิ้วเนี้ยค่ะ แนบลงกับหัว ความยากก็คือต้อง ฝึกกำลังแขนค่ะ แบบถ้านานๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะปวดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนที่ ลิงยกศพอะค่ะ
หนึ่งสองสามฮึบ อ่า ค่อยๆถอยมา พี่มาช่วยสองคนอ่า
มันก็จะต้องแบบทรงตัวให้ได้ค่ะ ไม่งั้นจะล้มค่ะ
เขานอนสวยมากเลยนะคะเออเป็นคนที่ใบหน้าสวยอยู่แล้วแล้วพอเวลานอนคือเราไม่ต้องไปจับแล้วเขาก็ปฏิบัติได้ดีเหลือแค่จะต้องไปซ้อมเข้ากับฉาก ให้มันดูสัมพันธ์กัน
เอ่อเล่นเป็นองคตค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะแสดงในเตาหีเยอะเหมือนกันค่ะ องคตก็ก็ทำเหมือนพวกตัวเอกตัวอื่น แต่ว่าครูให้หนูไปจุดไฟค่ะ จุดไฟที่เชิงตะกอนค่ะครูบอกให้กดสวิตช์ค่ะ พอมีคำว่าจุดไฟเราก็ค่อยไปจุดกดเปิดเลย
ยากครับ ตอนนั้นมันบ่มีกล่องไฟครับ ผมก็ยังบ่รู้ว่าต้อง ลงไปม้วนนายังไงครับ มันก็ยากที่มันต้องกระโดดขาคู่ขึ้นนะครับ มันก็เลยยาก กังวลครับ เพื่อทำออกมาไม่ดีครับ นำที่คำที่ครูสอนก็เอามาแก้ครับ
พอมันขึ้นไปแสดงแล้วเนี่ยมันทุกอย่างมันไม่ผิดหรอก เข้าใจป่ะแต่ว่าเราต้องรู้จักเอามาปรับอันนี้ครูจะจะแนะนำให้แค่นั้นแหละแต่เท่าที่ดูมาเท่าที่ซ้อมมาครูดีใจตรงที่ว่าทุกอย่างมันพัฒนาขึ้นมันไม่มี drop ลง
ก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ตั้งใจครับ มีสมาธิครับ
อีกฉากไฮไลท์ของรอบ final show ก็คือฉากที่หลังจากนางเบญจกายเหาะหนีไป ก็ถึงคราวที่หนุมานจะต้องตามจับนางเบญจกายเพื่อนำตัวมาถวายพระรามเพื่อให้รับโทษ
รับบทเป็นเบญญากายค่ะ แสดงตอนหนุมานจับนางเบญค่ะ
เตรียมตัวในเรื่องของภาษาท่าให้ชัดขึ้น แล้วก็แสดงสีหน้าค่ะ แล้วก็กำลังขาค่ะ
ผมได้รับคัดเลือกเป็นบทหนุมานตอนจับนางครับ ก็ ในบทนี้ก็ต้องมีความเจ้าชู้ครับ ตอนแรกต้องบอกมาแบบว่าโกรธครับ แบบว่านางคนนี้เกือบทำเราถูกประหารเรียบร้อยแล้วครับ โกรธตามหาสักพักไปก็ต้องเปลี่ยนเป็นอารมณ์รักครับ ก็ต้องพยายามปรับตัวเหมือนแบบเอาความเจ้าชู้มาใส่ในตัวเรานิดนึง
อย่างปัดเนี่ยทุ่มเทพละกำลังเนี่ยเข้มแข็งชัดเจน แต่พอบทที่จะอ่อนหวานหยอกล้อกับตัวนางเนี่ยแรกๆทำได้ยังไม่ยังไม่เชื่อว่าเป็นคนเจ้าชู้ เพราะหนุมานเนี่ยก็ถือว่าเป็นลิงเจ้าชู้นะครับไม่แพ้ขุนแผน
ตอนแรกก็ ดู จะไม่ค่อยเข้ากับนางครับ ก็จะมีอย่างเช่นตอนที่ต้องมาคว้าครับ บางทีนางเขาก็ไปก่อนผม บางทีผมก็ช้าไปครับ
ยังเหมือนคู่ก็ยังเข้าไม่ได้ค่ะบางคือสมมุติว่าหนูไปเร็วเขาไปช้าอย่างนี้ค่ะ
หนึ่งสองสามเสร็จแล้วบิดตัวเลยเออครบจับนางดึง ให้เขาดึงก่อนที่อย่าเพิ่งสะบัดอ้าวจับไว้
ครูได้แนะนำให้แบบดูกันค่ะให้มันพร้อมกัน
มันจะรู้สึกเหมือนว่าปวดปวดครับแบบจี๊ดๆขึ้นมา เกิดจากการเหมือนว่าผมม้วนหน้าแล้วมันไปผิดครับผิดพลาดแล้วก็มันก็เลย บวมปูดขึ้นมาครับ หมอบอกว่าเหมือนเป็นอุบัติเหตุอะแบบว่าโดนซ้ำหลายๆรอบมันก็เลยปวดครับ ก็ให้พักอยู่เจ็ดวัน มันถ้าผมลาผมก็ โอกาสที่จะ ได้ชนะมันก็น้อยลงครับ ครูตันก็บอกว่าเออเอาแค่ blocking ก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องออกท่าก่อนหรือว่าอย่างกูพ่อก็บอกว่ายังไม่ต้องม้วนก็ได้ แต่ว่าตัวผมเองขอเลือกเป็นแบบว่าออกท่าปกติ แต่ว่าขอไม่ม้วนหน้าอย่างเดียว
ส่วนของโมจินะคะ เชิดนอกยังมีติดเรื่องการโน้มหน้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องการเหลื่อมเท้าของเขาเนี่ยพอเหมือนเขาคุ้นชินกับการรำแบบเดิมมันแก้ยาก พอให้ระวังเรื่องมือ ตอนนี้กลายเป็นต้องระวังเรื่องขา ก็ยังไม่ค่อยสัมพันธ์กัน
บางทีเราก็จดจ่อกับท่าเกินไปสีหน้าก็หาย บางทีก็จดจ่อกับสีหน้าก็ลืมท่าอย่างนี้ค่ะ
สองสามมาปุ๊บเออ
แต่ก็คือเรียกมาปรับตลอดเลย แต่อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเขาจะรับ แล้วก็พยายามปรับตามที่เราบอกได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ